สวัสดีครับผมร้านมาวินเชียงกงเหมือนเดิมครับวันนี้มากับช่างโฟเหมือนเดิมครับนพิกัดตอนนี้เราอยู่อ,อยู่อำเภอพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับโรงเรียนอะไรวะอยู่ที่เส้นเส้น,สนถ้ามาจากล่องคำน่าจะออกไปทางเส้ล้วพุมาประมาณห้ากิโลครับโอโรงเรียนบ้านโนนชัยสีครับผมนะโรงเรียนบ้านโนนชัยสี เป็นรถตู้นะครับมาเนี่เป็นรถตู้เป็นรถตู้ตโตโยต้านะโอเคสื่อตลอดบาทบัดไม่เห็นรถตัวกันหน่อยเด้อ <c oughs> นเนาะดูสภาพมันก็สีแตกนะครับสีก็มีรอยแตกอยู่อย่างที่ประตูอย่างนี้ก็เป็นสีรอยแตกทะเบียนขาดวะเนี่ยทะเบียนขาดหกหนึ่งนะครับ เป็นตู้โตโยต้าหน้าจนหลวดต้าจะตัวแรกมั้งเนี่ยบะ่อมผมก็ไม่ค่อยสันทัดร,รถเล็กเท่าไหร่ครับพวกไฟตาไฟอะไรไม่แตกนะครับด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวารถวิ่งโรงเรียนครับผมต้องดูรอบๆร,รถก่อน ปิดเปิดได้ยังไงสีสีสีอยากแตกออกนะครับรอยสีโป้วอยากแตกออกดูได้รอๆอันอยู่ตรงท้ายก็บุ่มนะครับกันชนท้ายไม่มี ใช่ไหมครับนะ่ล็อกบวกมันบอไช่ล็อกบวกกระจกไม่แตกครับเป็นเป็นล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กสีมันแตกครับแต่ว่ากระจก<อ>กระจกว่ามีวงล็อกต่อสูได้เลยตัวหนะอ,อ๋อแต่ข้างในไหมเห็นเบานะไม่ค่อยสวยนะครับข้างในแต่ว่ากระจกไม่แตกอันนี้เป็นภายในครับ ให้ปกตินะครับพวงมาลัยเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนพวงมาลัยไม่ใช่พวงมาลัยเดิมนะครับอันนี้จะเป็นหน้าคอนโซลพ่อเปิดข้างในนละลูกเปิดข้างในนะอันนี้เป็นพวงมาลัยธรามดาคือผ้าเบอร์ครับผูบท้ทำเบอรงกลมเบอรงมันตรงเลยครับเบอร์แต่ว่าสตาร์ตตึงเลยบปะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับเด,เดี๋ยวผมต้องดูดูว่าน้ำก่อนครับขับน้ำมันเครื่องบ่ะเดี๋ยวื่ะนะพอเบื่ะนะ นี่เป็นเครื่องไมตี้ 2L นะครับชื้อบังเครื่องมีปะยากไหมกันเสร็จแน่ๆเสร็จนะเสร็จแล้วปิดนะนี่จะเป็นภายในนะครับ บอกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไรนะครับผมได้ปไปได้นี่เราลองขับดูนะครับ xương yang mà đang tắc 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 tất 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 tắc này tất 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 tắc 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 tất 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 Anh tất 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 tắc tất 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 Coi tất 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 พงอะไรธรรมดาบ่ไปไปเครื่องดังไม่ค่อยนวลหูเท่าไหร่นะครับบางเป็นดังแปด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  ็คงนม่จะไม่ได้ซื้อนะครับรถคันนี้เพราะว่าสภาพรถคือสภาพรถเราคอทอนได้แต่ว่าเรื่องเครื่องครับผมเรื่องเครื่องน่าจะมีปัญหาสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม it's your point. It's i'm um. ครับหลังจากที่เราดูเครื่องดูสภาพแล้วเครื่องไม่ผ่านนะครับเครื่องมีอาการน้ำตันแล้วก็หลวมด้วยนะครับแต่ว่าติดง่ายอยู่ครับผม หลังจากที่เราดูเครื่องลองสตาร์ทดูเมื่อกี้นะครับมีอาการน้ำดันครับผมเครื่องไม่ผ่านเลย สงสัยจะไม่ได้เอาแล้วครับรถคันนี้เพราะว่าเครื่องไม่ผ่านนะครับแต่ว่าที่มาจดัง็นเสียงสายพานได้ใชๆนะครับ 你看这个来你看这个啊